เอาล่ะสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องใหม่กันนะครับ วันนี้จะมา cast เกม Combat Magic Spell and Sword นะครับผมนะ ก็ไม่รู้มันจะแยกชื่อให้ยาวทำไมนะครับ เอาแค่ Combat Spell Sword Combat Sword ก็น่าจะพอนะครับ มันจะแยกชื่อยากทำไม โอเคนะครับ เกมนี้ก็จะเป็นเกมแนวต่อสู้ เป็นอัศวินต่อสู้นะครับ เออ เป็นนักรบต่อสู้ใช้ดาบใช้อะไรสู้กันนี่แหละ แต่ว่าเกมนี้ไม่ได้มีแค่ดาบนะ ไม่ได้มีแค่ดาบกับโล่นะครับ เกมนี้อ่ะยังมีอีกเยอะเลยนะ หนึ่งนู่นนี่นั่นมีอีกเยอะน่าจะมีอีกเยอะเลย เดี๋ยวดูมีอะไรบ้าง นี่ ดาบก่อน นี่ ยังเยอะ เยอะอยู่นะ อันนี้ดาบขั้นแรกนี่เลเวลสามนี้จะปลดล็อกได้นะครับ เราก็ต้องมาฟาร์ม เออ เราต้องมาฟาร์ม ฟาร์มตัวละครเพื่อปลดล็อกอาวุธนะ ฟาร์มเอาเออ ค่อยฟาร์มไปเรื่อยๆ ฟาร์มไปเรื่อยๆนะฮะ มีโล่ โล่ก็มีเยอะนี่ โล่ไฟ โล่ไฟเป็นไง แต่ยังติดไม่ได้นะ มันยังไม่ได้ unlock นะฮะ ธนูเราก็มี นี่ ธนู นี่ ธนูซาตานเป็นไง นี่ไง ธนูซาตานนะฮะ อย่างเท่อะ แล้วชุดเราก็มีอ่ะนี่ มีชุดเหมือนกับชุดเกาะอัศวิน นี่ชุดเกาะอัศวิน ชุดเกาะเหมือนกับ อัศวินยุคนู้นเลยนะ ยุคโรมันยุคอะไรเงี้ยมีหมดเลยนะ แต่ว่าอย่าปลดล็อกไม่ได้ ต้องเล่นไปเรื่อยก็ unlock ปลดล็อกมันเอานะ ดาบก็มีเยอะ อาวุธนู่นนี่นั่นก็มีหมด นี่ก็มีนะ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาเล่นกันเลยนะครับ มา นี่คือชุดเริ่มต้น เริ่มต้นจะเป็นแค่นี้ นี่คือเริ่มต้นนะ ยังไม่มีอะไรเลยนะ เราต้องเล่นไปก่อนนะ เราจัดใบหน้าตัวละครได้ด้วยนี่ จัดให้มันอ้วนหรือจัดให้มันเข้มนะ จากนั้นมันเป็นอย่างนี้แล้วกันเนาะ มา ประมาณนี้ใหญ่ๆหน่อยแล้วก็ หัว ทรงผมเป็น จัดทรงผมได้ด้วยนะ ก็จะมีเข้าที่มันไปเปลี่ยนนั่นแหละ มีแค่นี้ มีแค่นี้นะ นี่อย่างนี้แล้วกัน เออ มีหนวดไหม มีหนวดไหม มีนิดหน่อยแล้วกันมา นี่เป็นไง อย่างเท่ไหมล่ะ นี่อ่ะแบบนี้ละกันมา นี่แหละ skin color color คงไม่ต้องหรอก eye color สีดำเหมือนเดิมนี่แหละไหมไม่มีอะไรหรอกนะ โอเค hair color สีดำเหมือนเดิมนี่แหละอ้าวไม่เป็นไร เอางี้แหละ มา นี่แหละครับ โอเคประมาณนี้เหมือนเดิมนี่แหละ เออ นี่แหละ แล้วก็จะเปลี่ยนชุดที่หลังเอานะ มี single player กับ multiplayer มี multiplayer ด้วยนะครับ quick game friend game chess game quick game เกมไป quick game แล้วกัน multiplayer quick game รอมัน battle นะ รอมัน battle อันนี้จะออนไลน์แล้ว มา เราจะอยู่นี่เราจะออกไปเลยก็ได้นะ อันนี้เป็น multiplayer แล้วนะ ไม่ใช่ซิงเกิลแล้วนะ อันนี้เป็นออนไลน์แล้วนะ ไป เสียงก็จะประมาณนี้แหละ เสียงมันไม่ได้ว่าจะนั้นมากนะครับ เสียงจะฟันกันนี่ดู อ่า มีเสียงอยู่แค่นี้ อยู่ประมาณนี้อ่ะไล่เวทครับ ใช่ครับ เกมนี้มีการเล่นเวทด้วยนะครับ มีอาวุธหลายแบบนะครับ มี magic ด้วย มีอะไรด้วยนะ นี่ มา นี่มีการหลบหลีกมีการหลบหลีก เฮ้ย ไป ไง เวลสองเหรอ นี่ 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 อี เอ็กซ์ พี บวก เอ็กซ์ พี ฟุบ นี่ สู้ข้านี่ มา นี่ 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 เฮ้ยนั่นมันเหยื่อของข้านะ อย่ามาแย่งเหยื่อกันเลยเว้ยมันไปอยู่ตัวนู้นตัวนู้น ไปเอาตัวนู้น ไปเอาตัวนู้นอย่ามาเอาตัวข้าอะ แม่งเอ้ยมันซิวไปแล้ว เอาตายแล้วตายเฉยเลยเว้ย เราต้องรอครับอันนี้ต้องรอ รอ ไม่ได้ครับรอได้รอได้มา ต่อกันเลยครับออกด้านนี้ งงค้างอยู่ไป อยากให้ไปเร็วขึ้นก็ต้องทำอย่างนี้ครับนี่ แล้วก็วิ่งไปอย่างนี้ มันก็จะเร็วขึ้นมานิดนึง โอเคมา นี่นี่ นี่ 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 นี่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  นี่นี่โอ้ยนี่ไง ย่ออ้ามันถีบเราทีเดียวตายเลยเว้ยอะไรวะ เกมนี้ก็จะเล่นประมาณนี้แหละครับ ก็สนุกดีอยู่มันจะช้าๆหน่อยนะครับมันก็จะเป็นเกมเล่นอย่างนี้แหละนะฮะ แต่ว่าเล่นแบบ พี วี พี ได้เออออนไลน์ได้ออนไลน์ได้ นะครับเกมนี้ออนไลน์ได้ ไป ต่อกันเลยครับมา พีออนไลน์เออ นี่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  ไม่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  ใจเนี่ยเอ้ยเอ้ย นี่ยิงได้ด้วยนะมีเรามีธนูด้วย แต่ธนูมันไม่ค่อยแรงว่ะ อ้าว เอ้ย ออกตรงไหนเลยงงคานตลอดเลยเวลาอยู่ตรงนี้นี่ ค่ายมันจะอยู่ฝั่งนู้นนะ ค่ายของมันฝั่งมันอยู่ฝั่งนู้นนะ เพิ่มเลือดก่อนเพิ่มเลือดก่อนจะตาย ไหน เว้ยมันจะไปแล้วเว้ย ตามมาจัดการหมดแล้ว เรามีโล่ด้วยนี่ เรามีโล่ด้วยนี่เรากันได้กันได้ เตะได้ด้วยนี่ มันจะไปฝัดรถด้ามัน ฟัดรถด้า ฟัดรถ ฟัด ฟัด ฟัดรถด้านี่ อ่ะ ยังไม่ตายไปแต่ว่าฝัดรถด้าทีมันจะตายแล้วเลือดมันลดเยอะแล้ว มันจะไปฝัดรถด้าเอาสักหน่อย to battle ได้เลยครับโอเค เราจะรอหรือไม่รอก็ได้นะครับ to battle ได้เลย เอาแพ้เฉยเลย แพ้ครับ คราวนี้เราแพ้ว่ะ โอเค เราก็จะเล่นต่อเรื่อยอย่างนี้นะครับ แต่ว่า ขอออกก่อน อ้าว ก็มันจบไปรอบนึงแล้วโอเค ไปแล้วสองใช่ไหม เลเวลสองเราน่าจะใส่รองเท้าได้แล้วนะ ใส่อะไรได้บ้างนะ ไม่ไหวแล้วนะ อ่าโอ้ย เราใช้สิบเพื่อซื้อเกาะก่อนก็ได้ครับ ไอ้เราสามมันต้องรอนะฮะ ดูซิว่าเราสามารถซื้อทำอะไรได้บ้างนะฮะ ที่มีอะไรบ้างไหม อ๋อ นี่ต้องรอเลเวลอย่างเดียวเลยอ่ะ แล้วโล่ล่ะ โล่โล่อ่ะ โอ้ย ซื้อครับซื้อ เออ นั่นแหละ ซื้อได้แล้วนะฮะ ได้เกาะได้รองเท้าแล้ว ทีนี้ ถุงมือล่ะ มือ unlock แล้ว โอเคสิบ ได้หมดแล้วคราวนี้ เออเขาดูแบบอัศวินขึ้นมาหน่อยนะ หมวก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 สิบ เรียบร้อยนะฮะ นี่แหละเขาดูแบบอัศวินขึ้นมาหน่อย มา คราวนี้แหละมันเสร็จแน่ คราวนี้แหละเราก็จะได้แข็งแกร่งขึ้นมาบ้างแล้วครับ แต่โล่ยังเป็นโล่ไม้กระหลัวเหมือนเดิม เฮ้ย ไปเราไปเล่นอีกรอบนึง multiplayer เหมือนเดิม quit game friend game quit game อ่ะเกม มา รอแป๊บนะครับ มา to battle ลุย ออกทางไหนแล้ววะเนี่ยจำไม่ได้อีกแล้ว เอาละครับ เดี๋ยวเรามาเล่นกันเดี๋ยวนึงนะครับ จัดการมันก่อนนะรอสักครู่นะครับ ฟันมัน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  โอ้ยไม่เห็นมีเลย นี่ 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 เกม เกมต่อสู้ครับเกมต่อสู้อ่า ปาใส่ใครวะเนี่ย แอะ เราตายก่อนนะครับ โอ้ยรอรอรอ เรากดไปเลยก็ได้ครับแต่รอสักหน่อยก่อนละกัน รอแหละดีแล้วจะได้ไม่นานมากรอรอรอมาแล้ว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  ข้ามาแล้ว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  เอ้า นี่ นี่เอ เอเอ เอ นี่ นี่นี่นี่ลูกกล่อง ไหน ดูดิ นี่ นี่ แย่ เอาธนูแต่เอาไม่ได้เหรอทำไมอ่ะ แล้วมันต้องกดเอาตรงไหนวะ เราต้องกดแบบตรงมันเลยปะ อ๋อเราเอาลูกธนูจากฝ่ายได้ครับธนูเรามันหมดไงเออ แล้วมันเอาไงวะ นี่นี่ อ๋อตอนที่ลูกธนูหมดถึงจะเอาได้โอเคผมยังไม่ได้ใช้เลยไง ใช้แต่ดาบอย่างเดียวครับตอนนี้อัศวินนะเราแบบอัศวิน ใช้ดาบใช้ดาบใช้แต่ดาบใช้แต่ดาบ กูใช้แต่ดาบกูใช้แต่ดาบ นี่ เพราะเราเปลี่ยนเป็นธนูได้ไง ผมใช้แต่ดาบขี้เกียจจะไปยิงมัน เนี่ยยิงก็ยิงไม่ค่อยโดนอีกเห็นไหม ยิงไปก็ยิงแทบจะไม่โดนเลยแม่งหลบผิวมาก ฟึบ เป็นยังไง แต่ว่าข้อเสียคือเวลาเราถือธนูอ่ะเราจะกันไม่ได้เลยครับ อ่ะเราหลบได้นะแต่ว่าเห็นไหมเรากดปุ่มกันก็กันไม่ได้เพราะโล่มันหายไปเราถือธนู ข้อเสียของมันคือตรงนี้ฮะ นี่ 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 กูก็เก็บสิ นี่ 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 เปลี่ยนเป็นดาบเป็นซิ้วนั่นแหละ เหลือสาม เออ นี่ นี่โอ้ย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  บิลคิก นี่ไม่ทันแน่ก็ใช้ธนูนี่แหละ ถ้าตัวไหนมาไปไกลๆแล้วเราไม่ทันใช้ธนูได้ครับผมนะ มา เอาตายอีกแล้ว ก็จะเล่นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะจนกว่าเกมจะจบนะ เก สนุกดีอยู่นะเกมนี้นะฮะ ก็รอไปรอไป รอเกิดรอเกิดไปเรื่อยๆ อันนี้ราชาเราเออ เราต้องห้ามให้ราชาเราตายมั้งผมว่าใช่แน่เลย ห้ามให้ราชาเราตายแน่เลยครับ เฮ้ยไม่ราชาเราไม่ออกไปไหนเลยเห็นไหมห้ามให้ราชาตายครับตายเราจบครับเราต้องปกป้องพระราชาเออใช่ เดี๋ยวข้าจะปกป้องท่านเองท่านราชา นี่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  เรียบร้อย อ้าวเองมีเวทข้าก็มีธนูยิงเจ้าเหมือนกันนะนะ ไม่ไงหลบหลบ นี่ นี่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  จอมเวทแล้วมีดาบด้วยเหรอวะ หาทางออกไปเจอ กำแพงมันเหมือนกันหมดเลยเว้ยกำแพงไม้เหมือนหมดเลย ผมจะไปกำจัดคิงอีกฝ่ายก่อนนะ เราเป็นสีแดงนะคราวนี้ ไม่สนใจก็ไปจัดคิงไปละ ไปแล้ว ไปแล้ว โอ้ย ไม่อยู่แล้ว เฮ้ย เข้าไป เข้าไป เข้าไปจัดคิง คิงเราต้องไปกำจัดคิงให้ได้ คิงอีกฝ่าย โอ้ยแต่คิงมันโหดว่ะ โอ้ย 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 โอ้ยคิงโหดมากครับ จะมากำจัดคิงนี่ยากมากดู ยังโหดเลยอ่ะ จะกำจัดคิงยากมากเลยครับ เลเวลอย่างสูงเลย โอ้ย เลเวลสูงขนาดนี้ จัดการไงเนี่ย ไปเลยลูกพ่อ โอ้ ไล่เวทด้วยครับ ไล่เวทด้วย แกออกกันไป เรียบร้อยเล่นมานานแค่ไหนแล้วเนาะ โอ้ยี่สิบนาทีแล้วครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาดูสักหน่อยแล้วจะปิดคลิปแล้ว เราได้อะไรมาบ้างแล้ว ได้เว็บสามแล้วใช่ไหม เพราะนั้นธนูใหม่แล้วน่าจะได้แล้วนะ ไม่ได้ แล้วดาบล่ะ ดาบ แต่สารยัง โอ้ดาบใหม่ได้มาแล้วสิบนี่ไง ดาบใหม่มาแล้ว นี่ ดาบที่แข็งแกร่งกว่าเดิม มีความเป็นนักรบมากขึ้นเรื่อยๆนะตอนนี้ เราได้สิ่งที่แข็งแกร่งขึ้นมาบ้างแล้ว มาอีกอย่างหนึ่งแล้วครับ นี่ เปลี่ยนใหม่หมดเลยแล้วกันมา ผ้าคลุมอ๋อเราได้ผ้าคลุมด้วยเหรอ อ๋อเรามีผ้าคลุมด้วยอ๋อ โอ้โหกลายเป็นอัศวินดีขึ้นเรื่อยนะเนี่ยกลายเป็นอัศวินที่เยอะขึ้นดีขึ้นแล้วครับนี่ เป็นไง นี่แหละอัศวินที่แท้จริงแหละ นี่เป็นไง พอเราเล่นผ่านแล้วไงเราก็จะได้ของดีมาเรื่อยๆครับ โล่อันใหม่ เว้ยแต่ว่าไม่ได้แล้วครับ เฮ้ยดาบใหม่โล่ใหม่ต้องไปเก็บเงินอีกรอบหนึ่งนะ เกงใหม่โอ้โห มีอันดีๆครับแต่ว่าเราต้องไปสะสมแต้มมาแลกทีหลังนะ โอเคงั้นเราก็ โอเคครับนี่ผมให้ดูชุดก่อนมานี่ดูชุดมัน ดูชุดมันนี่อย่างนี้ อ๋อต้องเลื่อนอย่างนี้เลยนี่ไง นี่แหละชุดมันนี่ เห็นไหมนี่แหละชุดมันนะ โอเคนะถ้าผมขอจบคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับ อยากให้มีคลิปอะไรอีกอยากให้รีวิวทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ ถ้าจะพิมพ์มาชอบผมคิดว่าพี่ไมเคิลเกมข่าวสารไทยใน YouTube นะครับจำนะครับพี่ไมเคิลเกมข่าวสารไทยใน YouTube นะครับโอเคนะครับสำหรับนี้ก็ bye bye ครับเย้